สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึง BK Channel นะคะ วันนี้หวึงมาแบบแปลกๆนะคะทุกคน มาด้วยสายตาเดียว <laughs> ตลก มีแค่ดวงตาเดียวนะคะทุกคนที่กำลังมองหวึง BK Channel อยู่ตอนนี้ <laughs> ขอบคุณนะมากนะคะ ดวงตาดวงเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึง BK Channel นะคะ ตอนนี้มีสองดวงตานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่แวะเข้ามากำลังใจหวึง BK Channel นะคะ ใครเนาะเข้ามานะคะ แอบมองไม่เป็นไรนะคะ แต่เจ้าบ้านก็แอบมอง แอบมองคนที่กำลังเข้ามาด้วยนะคะ เราก็แอบมองกันนะคะทุกคน หวึงก็แอบมองคนเข้ามา คนเข้ามาก็แอบมองหวึง BK Channel อยู่นะ <laughs> ต่างคนก็ต่างแอบมองกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ต่างคนก็ต่างไม่กล้าทักทายกันเนาะ เข้าใจนะคะ เพราะว่า <laughs> ในโลกออนไลน์นะคะ เราไม่รู้จักกันนะคะ รู้แค่หน้านะคะ แต่ไม่รู้ใจ <laughs> แล้วก็แอบกันไปแบบนี้แหละค่ะ แต่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาแล้วก็กดเลิฟกดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
You'll no longer be
สวัสดีพี่ซองเล่นะคะ แอบแอบใช่ไหมพี่ซองเล่ พี่ซองเล่แอบแอบใช่ไหม <laughs> วันนี้ขอเป็นแอบแอบนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะพี่ซองเล่ที่กล้ามากนะคะ กล้าที่ออกมาทักทาย <laughs> หวึ่ง BK Channel นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลัง <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณถึงความกล้าหาญนะคะ <laughs> ขอบคุณถึงความกล้าหาญของพี่สองเล่ <coughs> สวัสดีพี่ชมจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ชมจันทร์ เป็นยังไงสายเท่ <laughs> พี่สองเล่นะคะ <coughs> พี่ลำพึงสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามาแอบแอบกำลังใจให้หวึ่ง BK Channel นะคะ <laughs> ไม่มีใครเข้ามาเล่นด้วยเราก็เล่นคนเดียว <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาแอบ